ภายหลังเหตุการณ์วาตภัยที่สร้างความเสียหายร้ายแรงในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นักวิทยุอาสาสมัครจำนวนหนึ่งจัดตั้งเครือข่ายวิทยุสื่อสารเฉพาะกิจเพื่อเชื่อมประสานกับศูนย์ควบคุมข่ายสายลม รายงานสถานการณ์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ ตลอดระยะเวลานั้นผู้ใช้สัญญาณเรียกขาน วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์ควบคุมข่ายเพื่อแนะนำวิธีการจัดการเครือข่ายเฉพาะกิจอย่างสม่ำเสมอ วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า คือสัญญาณเรียกขานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมไปรษณีย์โทรเลขก่อตั้งชมรมวิทยุอาสาสมัครหรือ วี อาร์ Voluntary Radio ขึ้น และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสัญญาณเรียกขาน วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หน้าที่สำคัญของนักวิทยาศาสตร์สมัครหรือ วี อาร์ นี้คือการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆ น้ำท่วม ไฟไหม้ จราจรติดขัด ส่วนในหน้าที่รองคือการ ทดลองค้นคว้าในกิจการวิทยุคมนาคมต่างๆ
เมื่อพายุเกพัดขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดชุมพรในปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แรงพายุทำลายเสาไฟฟ้าแรงสูงและเสาอากาศวิทยุในพื้นที่ เช่นเดียวกับเมื่อคราวเกิดธรณีพิบัติภัยสึนามิในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โครงข่ายโทรคมนาคมล่ม โทรศัพท์ทุกชนิดถูกตัดขาด หน่วยงานภาครัฐสามารถทราบถึงสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีด้วยความร่วมมือของนักวิทยุสมัครเล่น
ในปี สองห้าสามสอง เราก็ไปช่วยพายุเกในตอนนั้นผมยังจำได้เพราะผมก็นำทีมลงไป แต่หลังจากนั้นเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด วันที่ ยี่สิบหก ธันวาที่เกิดสึนามิขึ้นมานะครับ พวกเราก็คิดว่า นักวิทยุสมัครเล่นคงไม่ได้มีบทบาทเข้าไปช่วยอะไรหรอกมั้งครับเพราะว่าทางราชการก็เตรียมตั้งเครื่องไม้เครื่องมือตั้งซื้อเครื่องมือที่ดีๆมาไว้แล้ว แต่มันก็เกิดเหมือนเดิมฮะ ระบบสื่อสารก็ล่มหมดสาธารณะทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ
ระหว่างเหตุการณ์น้ำท่วมภาคเหนือครั้งใหญ่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้สามเหล่าทัพประสานงานแก้ไขปัญหาการสื่อสารที่ขัดข้อง นำระบบวิทยุสื่อสารเข้าไปใช้ในพื้นที่ประสบอุทกภัย และติดตั้งสถานีวิทยุเคลื่อนที่สำหรับใช้เป็นแม่ข่ายเพื่อการติดต่อสื่อสารสำหรับหน่วยภาคพื้นดินที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยวิธีเดินเท้าหรือด้วยเฮลิคอปเตอร์ ทุกครั้งเมื่อเกิดภัยพิบัติ วิทยุสื่อสารคือระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ ช่วยบรรเทาความเสียหาย
หลายครั้งที่ผมเข้าเวรในเวลากลางคืนเวลาดึก ก็จะมี วิทยุวอจากพระองค์ท่านเนี่ยมาสอบถามในเรื่องของ สภาพปัญหาต่างๆของบ้านเมือง พระองค์จะสนใจ มากที่สุดก็คือเรื่องของทุกข์สุขของประชาชน เช่นว่าถึงเวลาหน้าฝนพายุพัดน้ำท่วมที่ไหนเกิดวาตภัยที่ไหนอุทกภัยอัคคีภัยอะไรต่างๆเหล่านี้พอเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ในทุกมุมของประเทศเนี่ย เรารู้เลยว่า ในคืนวันนี้ พระองค์ท่านจะต้องวอสอบถามข้อมูลว่า ข้อมูลจากพื้นที่ส่งขึ้นมานั้นเป็นอย่างไรบ้าง
แม้ปัจจุบันวิทยาการการสื่อสารระบบต่างๆจะก้าวหน้าไปเพียงใด แต่วิทยุสื่อสารที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางรากฐานพัฒนาการมาตั้งแต่กว่า สี่สิบ ปีก่อน ยังคงเป็นระบบการสื่อสารสำคัญสำหรับประเทศ ช่วยบรรเทาทุกข์นำประโยชน์สุขสู่มหาชนชาวไทย